ครับ ก็ตอนเนี้ยถ้าคุณต้องการความถี่เท่านี้ แต่อันเนี้ยความถี่มันต่ำกว่าเห็นไหมแสดงว่าหนึ่งยังคุมตู้ไม่ได้ สองช่วงชักหลุด อ่าเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาทีละ step แล้วเราก็ค่อยมาไล่ไล่ไล่ว่ามันแก้ตรงไหน
ไอ้นี่
อ่าก็ตู้ bandpass order หก
เออคราวนี้ เออเนี่ยแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันมาได้ยังไงครับอาจารย์
มาได้ยังไง
ที่ซ้ายสามอะครับ
ก็ก็ผมเปิดขึ้นมาอีกจอหนึ่งมันก็เป็นสามไงอ่าถ้าผมปิดไปมันก็จะเหลือหนึ่ง
อ่าโอเคครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกราฟกราฟตัวเนี้ยนะ อ่า กราฟตัวเนี้ยครับมันมามามันมาจากอะไรครับอาจารย์
กราฟตัวนี้มาจากอะไร
bandpass ใช่ไหมครับ
ตู้ bandpass กราฟบุคลิกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ bandpass
อ๋อ
ที่เราคุยกันว่าเราจะทำให้มันกว้างหรือแคบด้วยครับตรงนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นตู้ปิดตู้เปิดมันจะลากหางทางนี้ยาวไง
ผม ผมเข้าใจละ ไอ้ที่ว่ามันแหลมขึ้นไปอย่างเงี้ยอาจารย์กำหนดความถี่มันก่อนใช่ไหมครับอย่างที่เราเรียนมากันนะ
ใช่ step เดียวกันผมให้มันคำนวณปุ๊บแล้วผมก็มา
สเต็ปเดียวกัน
fix เองว่า ผมต้องการต้นต้นซ้ายมือเนี่ย ที่ไอ้ลบสาม ดี บี เนี่ย ผมต้องการที่เท่าไหร่เริ่มต้นของตู้ใบนี้
ครับ
และปลายผมต้องการให้ไปถึงไหน
อ๋อเนี่ย อันเนี้ย ถือว่าเป็น งานสำเร็จของผม
ใช่
เดี๋ยว
ตู้นี้เป็นตู้ที่ออกแบบยากที่สุด
อ๋อผมมาเรียน
แต่ว่าถ้าเราใช้โปรแกรมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น และความถี่มันก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้พื้นฐานตรงนู้นก่อน
แล้ว มันทำให้ มันทำให้รู้ว่า คนที่ออกแบบเนี่ย กับดอกลำโพงมันเข้าใจกันยังไงเนี่ยที่ผมดูกราฟนะ
อือหือ อืม
ผมก็ยังทึ่งอาจารย์เขารู้ได้ไงว่ารสนิยมดอกพวกนี้มันไปอย่างนี้
ผมดูกราฟของผมไม่มานั่งคิดเองครับผมดูกราฟอย่างเดียว เพราะผมไม่ใช่เทวดามานั่งดูดอกผมต้องทำตู้อย่างนี้ต้องทำมีคนถามผมว่าจ้างผมใช้ดอกเนี้ยทำตู้ไงแล้วกูจะรู้ไหมนะ
โอ้ โอ้ ไม่รู้
เออให้มึงวัดค่าดอกมาให้กูกูก็ไม่รู้กูต้องใส่โปรแกรม
ครับ ที่ไหนได้คือเราต้องมีของอ้างอิงจากตรงนี้ไปข้อมูลข้อมูลจากไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ครับ ถูก ก็หลักผมก็จะทำหลักการแบบเนี้ยผมลองตู้ปิดเสร็จผมมาลองตู้เปิดผมว่ามันยังไม่
ครับ
match อ่ะผมลองตู้ bandpass order สี่ก็ยังไม่ได้เว้ย ก็เลยลองออเดอร์หกก็เลยโทรบอกพี่เลยว่าเออมันมันน่าจะเข้ากับออเดอร์หกมากกว่า
ครับ
เออประมาณนั้น
มัน มันสวยมากเลย
ใช่กราฟมันตอบโจทย์เหมือนที่ที่เราคุยกันว่าเออต้องการลักษณะความถี่แบบนี้อ่าตู้แบบนี้มันตอบโจทย์กว่าผมก็แจ้งพี่ก็แค่นั้นเอง
ครับ แต่พอผมมาวิเคราะห์ดู ก็แสดงว่า อย่างเงี้ยมันมันต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ครับมันคือหลักการหลักการให้มันถูกต้องมันก็ไปได้หมด
เราก็ต้อง